รู้หรือไม่ว่าภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือกที่เขียนบทโดยปรีดีพนมยงค์เคยฉายที่ฟิลิปปินส์ เมื่อกล่าวถึงพระเจ้าช้างเผือกหลายคนอาจรู้จักในฐานะภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์สมัยอยุธยา ที่สะท้อนแนวคิดทางการเมืองและอุดมคติแห่งเสรีภาพผ่านโครงเรื่องอิงตำนานกษัตริย์ผู้กอบกู้บ้านเมือง แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือภาพยนตร์เรื่องนี้เคยเดินทางไปฉายยังต่างประเทศ รวมถึงประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงปลายทศวรรษ 1940 โดยมีผลสะท้อนที่น่าสนใจทั้งในแง่ศิลปวัฒนธรรมและการเมืองระหว่างประเทศ ภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือก The King of the White Elephant ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2483 โดยมีปรีดีพนมยงค์เป็นผู้เขียนบทและควบคุมการผลิตอย่างใกล้ชิดในฐานะรัฐบุรุษผู้มีแนวคิดก้าวหน้า ปรีดีใช้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเครื่องมือสื่อสารแนวคิดสันติภาพ และเอกราชของชาติ ผ่านเรื่องราวของพระยาเลอไทย ผู้พยายามหลีกเลี่ยงสงครามกับมหาอำนาจ แต่ต้องลุกขึ้นต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินเมื่อถูกรุกราน การนำพระเจ้าช้างเผือกไปฉายที่ฟิลิปปินส์หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงและปรีดีต้องลี้ภัยออกจากประเทศไทยเนื่องจากสถานการณ์การเมืองเขาได้นำพระเจ้าช้างเผือกติดตัวไปด้วย โดยเฉพาะระหว่างที่เขาพำนักอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงปลายทศวรรษ 2480 ถึงต้น 2490 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขายังคงพยายามผลักดันอุดมการณ์ประชาธิปไตย และแสวงหาการสนับสนุนจากประชาคมระหว่างประเทศ การฉายภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือกที่ฟิลิปปินส์จึงไม่ใช่เพียงกิจกรรมทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการทูตวัฒนธรรมโดยไม่เป็นทางการ ซึ่งสร้างความสนใจให้กับทั้งนักวิชาการ นักหนังสือพิมพ์และปัญญาชนในฟิลิปปินส์ที่กำลังตื่นตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ไม่มีบันทึกทางการอย่างละเอียดเกี่ยวกับการฉายในฟิลิปปินส์แต่มีรายงานบางชิ้นระบุว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการยอมรับในแง่ของการผลิตที่มีคุณภาพและเนื้อหาที่มีสาระสะท้อนสภาวะอาณานิคมและความฝันของชาติเอกราช ซึ่งสอดคล้องกับจิตวิญญาณของฟิลิปปินส์ในยุคนั้นที่เพิ่งได้รับเอกราชจากสหรัฐอเมริกาไม่นาน นอกจากนี้การฉายภาพยนตร์ในฟิลิปปินส์ยังสะท้อนถึงบทบาทของปรีดีในฐานะนักการเมืองผู้มีอุดมการณ์ระดับภูมิภาค และพยายามสร้างแนวร่วมประชาธิปไตยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตรงข้ามกับแนวโน้มของระบอบเผด็จการที่เริ่มแพร่กระจายในบางประเทศในช่วงสงครามเย็น ภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือก ไม่ใช่เพียงภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ธรรมดา แต่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ของอุดมการณ์ประชาธิปไตย เสรีภาพและการต่อต้านการรุกราน ซึ่งการฉายในฟิลิปปินส์ถือเป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เชื่อมโยงศิลปะภาพยนตร์และการเมืองเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้ง ในมุมมองประวัติศาสตร์การเดินทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ จึงไม่ใช่เพียงการนำเสนอเรื่องเล่า แต่เป็นการสื่อสารเจตจำนงและแนวคิดของบุคคลผู้ใฝ่ฝันถึงอนาคตที่ดีกว่าของชาติและภูมิภาค